สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติเปียโนกันต่ออีกนะครับ เพราะว่าวิชาของเรามันเป็นวิชาการปฏิบัตินะครับ ก็จะปฏิบัติเครื่องดนตรีกันทั้งเทอมนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเรา ฝึกนะครับการไล่สเกลนะครับหรือว่าบันไดเสียงของคีย์ G นะครับเพื่อใช้ในเพลงตามรอยพ่อ คือซอนลาทีโดเรมีฟาชาร์ปแล้วก็ซอน นะครับแล้วก็ฝึกนิ้ว ฝึกนิ้วเวลาเรียกนิ้วเนี่ยครั้งที่แล้วครูใส่ชื่อ เลขนิ้วให้ไปให้ด้วยนะครับนิ้วโป้งก็จะเป็นหนึ่ง นิ้วชี้สองนิ้วกลางสาม นิ้วนางสี่นิ้วก้อยห้านะครับครั้งนี้นะครับเราปฏิบัติ โน้ตเพลงนะโน้ตเพลงในสเกล G เนี่ยครูก็เลยใส่ตัวเลขเข้าไปให้ด้วยจะนักเรียนจะได้ดูเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าครูไม่ได้ให้ดูนิ้วเนาะ สำหรับ เพลงนะครับครูจะเอาแค่ทีละครึ่งท่อนนะครับเพื่อ ให้นักเรียนได้ฝึกไม่เยอะไม่มากจนเกินไปนะครับ จะได้ส่งครูได้ครบสัปดาห์ละครั้งละครั้งนะครับ ยิ่งหลายๆคนงานเก่าก็ยังส่งไม่ครบนะฝากนักเรียนด้วยนะครับ โน้ตนะครับ เพลงนี้นะครับเราก็จะเริ่มนิ้วโป้งที่ G นะครับก็วางไว้เหมือนเราเริ่มที่เสียง C ตัวโดนั่นเองนะครับโดยเราจะเริ่มจากนิ้วกลางคือเลขสามนะครับเป็นเสียง T นะก็จะเป็นตามตัวโน้ตนะครับตามเสียง ทำนองนี้เป็นแบบนี้นะที ทีลาทีเล ทีเลมีเลทีลาเล ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังอีกรอบนะครับ ที ทีลาทีเล ทีเลมีเลที ลาเล นะครับน่าจะไม่ยากนะครับเพลงนี้ก็จะเป็น นะครับนิ้วกลางนะครับเริ่มที่นิ้วกลางที่ตัว B นะครับ บี สี่ หรือว่าเสียง T นะเวลาก่อนจะเล่นนักเรียนอย่าลืมเลื่อนนะครับเลื่อน ตัวนี้นะครับให้มันเริ่มที่ เอฟ สี่ นะครับให้มันเริ่มที่ เอฟ สี่ หรือถ้าของหรือหรือที่ จี สี่ เลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ถ้านักเรียนไปเลื่อนตรง ซี สี่ เวลาเล่นเสียงนักเรียนจะไม่เป็นตาม ที่เล่นของที่ครูบอกไปวันนี้นะครับ ทวนอีกรอบนะครับ ที ทีลาทีเล ทีเลมีเลที ลาเล อ่าไม่ยากนะครับใช้เล่นแค่มือขวามือเดียวนะครับเหมือนเดิมเพราะว่ามือขวาเนี่ยจะเป็นเล่นทำนองเล่นเมโลดี้ นะครับส่วนมือซ้ายเนี่ยจะเล่นเป็นคอร์ด เพราะฉะนั้นก็ นักเรียนฝึกนะครับแล้วก็ส่งมา ครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับคลิปครูจะค่อนข้างจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาปฏิบัตินักเรียนก็จะต้องไปฝึกนิ้วด้วยตัวเองนะครับ ฝากนักเรียนด้วยนะครับส่งให้ครบทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับนักเรียน